พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์เอาง่ายๆคือมาเดินแฟชั่นวันนี้มาเดินแฟชั่นใช่ครับอยู่ที่แกรนด์สเตชันมาเดินแฟชั่นไม่ใช่แฟชั่นโชว์ครับแต่เป็นแฟชั่นไอแลนด์นี่ครับแกรนด์สเตชัน นะครับ <coughs> โอ้มีตั้งแต่ 2020 แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห แกรนด์สเตชันขึ้นไปได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เด็กจะขึ้นไปผู้ใหญ่ไม่ค่อยขึ้นไป Station A ใช่และที่ด้านข้างนะครับ ใช่มาด้านนี้ได้ นี่เห็นหลายๆคนชอบทำท่านี้ <laughs> ใช่ โดยเฉพาะสาวๆนี่ครับ Welcome to Grand Station นะครับผมมาเดินแฟชั่นแล้วนะวันนี้ แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรากิโล10คันนายาวกรุงเทพ <coughs> โอ้โหนี่ครับ ไม่ธรรมดา แล้วด้านนี้ครับหัวรถไฟ <coughs> นี่ ก็เดินมาจนจะครบแล้วนะครับก็คงมีเท่านี้ นะครับผม ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็แวะมาได้ครับที่แฟชั่นไอแลนด์มาเดินแฟชั่นแบบผมนี่เลยครับแกรนด์สเตชันชั้น 2นะครับ โอเค ขอบคุณครับมาเดินแฟชั่น 2 รอบแล้วนะตอนนี้รอบที่ 2โอเคครับ